หงุดหงิดหัวใจเปล่าๆอย่าไปฟังเลยเรื่องพระนะครับฟังผ่านๆนะครับ ดูว่า เราจะหาวิธียังไงไปคุยกับเขมรนะครับก็มีบางท่านมาเสนอนะครับ บางท่านเสนอว่าถ้าท่านอนุทิน แถลงนโยบายรับตำแหน่ง เรียบร้อยแล้วก็ให้เดินทางไปที่เขมรเลย ไปพูดคุยกับเขมรโอ้โหส่วนตัวผมเห็นว่าไม่ควรไปเลยครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าไม่ควรไปอย่างยิ่งเลย มันเป็นเรื่องของนายกฮุนมาเน็ต ของกัมพูชา ที่จะต้องข้าม มาคุยกับเรา นะครับมาคุยกับเรา คุณทำผิด คุณเอาทหารมาบุกรุกคุณมายิงเราก่อนคุณมายิงโรงพยาบาลยิงประชาชนยิงทหารเราเราตอบโต้ไปนะครับ ไม่ควรข้ามไปคุยกับเขาเลยนะครับ หนึ่ง ทำให้ด้อยศักดิ์ศรี สองการเจรจาจะตกเป็นรอง ไม่ควรไปคุยครับ ไม่ควรไปคุยเลยนะครับ เขาต้องมาคุยกับเราครับเขาต้องมาคุยกับเรานะครับ ผม ไม่เห็นด้วยเลยนะครับส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะข้ามไป นะครับ ท่านนายกอนุทินจะต้องข้ามไป คุยกับเขมร โน่น ถ้านายกอนุทินจะไปเนี่ยต้องไปคุยกับฝรั่งเศสอย่างนี้ ไปคุยกับอเมริกาไปคุยกับจีนประเทศที่ใหญ่กว่าเรา นะครับประเทศที่เขามีศักยภาพกำลังทหาร นะครับ เหนือเรา นะครับ ไม่ต้องไปแล้วครับเขมร นะครับ มันเป็นคู่สงครามกับเรา นะครับ ยังมีข้อโต้แย้งกันจะยิงกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะเปิดศึกยิงกันอีกรอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่ควรไปอย่างยิ่งครับ ท่านนายกอนุทินไม่ควรไปอย่างยิ่ง นะครับ มีอะไร คุณต้องเข้ามานะครับคุณต้องเข้ามานะฮะคุณต้องเข้ามามาคุยกับเรานะครับ เราเป็นผู้ใหญ่กว่า ลองไปสิครับ สมมุติว่า นายกเราไปเขมรนะผมว่าทัวร์ลงกันแล้วกันรับไม่ไหวเลยนะครับทัวร์ลงกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ตรึงกำลังกันอยู่นะครับ มันก็ยังส่งโดรนมา โดรนสอดแนมมาอยู่ตลอดนะครับเราก็ใช้เครื่องแอนตี้โดรนเนี่ย บังคับ เก็บมาได้หลายลำนะครับเก็บมาได้6ลำมั้งครับโดรนมันนะฮะแต่มันมีเยอะครับโดรนเขมรมันได้มาจากจีนมันมีเยอะนะครับ พลเอกทรงวิทย์ประกาศ จะเดินหน้าสร้างกำแพงสูงท่านพลเอกทรงวิทย์ผู้บัญชาการทหาร สูงสุดนะครับผมจำชื่อเก่านะครับตอนนี้เขาเรียกผู้บัญชาการกองทัพไทย พูดง่ายๆกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเก่านะฮะ เหลืออีก14วันท่านก็จะเกษียณแล้ว นะครับท่านจะเกษียณแล้วนะครับ ท่านจะเกษียณแล้วท่านผู้บัญชาการแม่ทัพภาคที่2ก็เหลืออีก4วันจะเกษียณ14วัน ผู้บัญชาการทหารอากาศแต่เขาก็ได้คนใหม่ขึ้นไปทดแทนแล้วนะครับ ผมก็ เสนอแนะ มาหลายครั้งแล้วครับว่าไปรองบประมาณทางราชการมันยังไม่มีทางทำได้เร็วแล้วครับต้องรอ อนุมัติงบลงมาก่อน อนุมัติงบลงมากว่าจะทำ จัดซื้อจัดจ้าง กว่าจะเริ่มต้น เร็วสุดก็โน่นแหละเดือนธันวาจะเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในช่วงที่กระแสประชาชนในประเทศกำลังเรียกร้องอยู่อย่างเงี้ย ก็เอาเงินบริจาคก็ได้นะครับ สร้างไปก่อนขึ้นเสาโทเสาเอกไปก่อนจะทำตรงไหนก็ขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปในนามประชาชนก่อนก็ได้นะครับ มันจะได้50เมตร100เมตรอะไรก็ เป็นจุดเริ่มต้นไปก่อนนะครับทางราชการได้งบมาก็ค่อยทำต่อไป นะครับ และการที่เราไปตั้งรั้วตั้งกำแพงรั้ว ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ไปยกให้เขมรนะ มันที่ของกูแต่กู ทำเพื่อป้องกันตัวกูป้องกันทหารกูต้องการป้องกันประชาชนกูแค่ตรงนี้ เช่นไปตั้งริมคลองเนี่ยไม่ใช่ว่ายกคลองไปให้มันนะครับ มึงลองข้ามเขตครึ่งคลองมาสิ ผิดเขตกูเขตประเทศไทยนะครับ เมื่อเราทำกำแพงรั้วบ้านเราแหละครับตัวบ้านเราอยู่ตรงนี้เรากันขโมยเราก็ทำกำแพงติดบ้านเรานะครับแต่เขตที่เราโน้นออกไปตั้ง200เมตรนะ เรายังไม่ได้ไปทำกำแพงมันเป็นสิทธิ์ของเราครับ ตามแผนที่1:50,000นะฮะ ผมก็ไม่รู้มันติดขัดอะไรนะครับเห็นเสเบิร์ดเขา เสเบิร์ดกับเสกองทัพนะครับเสกองทัพนะครับพลเอกมนัสมั้งครับ สองคนเนี้ยเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแม่นก่อนเลยตั้งกำแพงไปก่อนเลยครับตั้งกำแพงไปก่อนเลย จะได้แค่20 เมตร15 เมตร1ช่วงก็ได้นะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ รัฐบาลยังครับไม่ไปติดรัฐบาลอะไรแล้วครับรัฐบาลเขายังไม่ได้รับหน้าที่นะครับ รัฐบาลคุณอนุทินยังไม่ได้รับหน้าที่นะครับ คณะรัฐมนตรีตอนนี้มีตัวนายกคนเดียว รอคณะรัฐมนตรียังไม่โปรดเกล้าลงมาโปรดเกล้าต้องนำเข้าเฝ้าถวายสัตย์ ถวายสัตย์เสร็จก็ต้อง แถลงต่อรัฐสภาอีกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาถึงจะเริ่มเข้าทำงานได้นะครับ มันไม่ติดแล้วครับฝ่ายทหารตอนนี้ยังประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่นี่ นะครับฝ่ายทหารท่านมีอำนาจเต็มที่อยู่แล้วนี่ นะครับ จะเปิดด่านปิดด่านอะไรมันก็อยู่ที่ฝ่ายทหาร นะครับ ถ้ากำแพงเนี่ยผมว่า ถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าทำไปก่อนเลยนะครับทำไปก่อนเลยมันจะได้ กี่เมตร50 เมตร100 เมตรอะไรครับสร้างไปก่อนเลย เหมือนกับเราทำรั้วบ้านเราครับตั้งเสาเสร็จก็เอาแผ่นพาเลทสำเร็จวางเลยปุ๊บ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 ซ้อนเข้าไปนะครับขึ้นไปนะครับ นะฮะ ทำเป็นช่วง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 ไปเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วว่าขึ้นต้นเสาเอกแล้วเดี๋ยวมันลามไปเองแหละนะฮะ เดี๋ยวมันลามไปเองแหละครับ นะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ที่บอกว่าด่านปิดแล้วยังมีรถบรรทุกสินค้าออกไป ผมไม่ทราบผมพูดเดี๋ยวจะผิดนะ ครับเดี๋ยวจะผิดนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า ผมทำกำแพงรั้วบ้านผมเนี่ยนะครับ ผมเอาเสาตั้งนะครับเทคานหล่อคอ มีแผ่นพาเลทสำเร็จนะแผ่นปูนสำเร็จนะไม่ต้องหล่อเลย ยกวางเลยกรึบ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 วางขึ้นไปสูงสัก2 เมตร3 เมตรก็ได้นะครับ ผมอยากให้เริ่มต้นก่อนครับอยากให้เริ่มต้นก่อนครับไม่ต้องทำเป็นลวดนงลวดหนามแล้วครับมานะฮะ ทำตรงจุดที่มันไม่มีปัญหานะครับตรงจุดที่มันไม่มีปัญหาต้องมาโต้แย้งกันต้องมาเอาคนมาดันกันอะไรกันนะฮะเราเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวมันลามไปซ้ายไปขวาเองนะครับ โอ้ยผมก็ไม่เข้าใจเว้ยกำแพงดิจิตอลมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไอ้ห่าเรามันคนโบราณเว้ยนะฮะ เอาสัญลักษณ์สร้างกำแพงแบบไทยมาเลเซียอย่างนั้นนะฮะ กำแพงดิจิตอลนะพ่นกระแสไฟฟ้าไป ใครผ่านไปจะช็อตอย่างนั้นใช่ไหม